นะครับ วันนี้เรามายิงปลากันนะครับ อันนี้ยิงไปแล้วนะครับ โดนนะครับโดน ปลาอะไรนะ <laughs> นี่ครับเจอตัวแล้ว มายิงปลาที่สวนครับ นี่มือปืน
ไม่ได้เหรอมิว
<laughs> ขอดูนะครับ
เอาไปเลยพี่
โอ้จัดเลยครับ
ยังไงก็ไปกินข้าวบ้าน
โอ้เข้าหน้าเลยเนี่ย
กระดอก
ไหนลูกดอกไม่ดี
ดีดอกเนี่ย มันทะลุเลยนะ
จะรู้เลย
รู้ดิปืนแรงอ่ะ
เฮ้ยของเราไปไหน
มันอยู่นู่นที่รถ
ไม่ยิงแล้วเปล่า
ไม่มีอารมณ์ยิงอ่ะ
ทำไม อันนี้มือปืน เอ้า
กินอ้อยอย่างเดียวมือปืน
ต้องตา
ยิงแม่นไงนะ
เมื่อวานผมยิงได้นี่เล็กกว่านี้
เมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่ถามมิวดิ
ที่ไหน
นู่นเนี่ยยิงปลานี่เนี่ยปลาอะไรไม่รู้อันนี้เนาะ
อันนี้
ไม่ได้ยิงอ่ะ
ยิงแต่มันไม่โดน
ควายมึงไปดึงอย่างนี้ได้ไง ดึงให้ทะลุก่อน
อันนี้ปืนครับ
มันกินปลาเนี่ย
อ๋อเชือก
ขโมยปลา
โอ
เอาเชือก
ข้นาดเอาปลาไว้ในน้ำมันกระโดดเข้าไปงับปลา
นี่ครับ
หมาเนี่ย
มายิงปลาที่สวน
รอตัวใหญ่รอลม
ลงเงียบๆแต่มันขึ้นบ่อยนะเห็นมันวิ่งบ่อยอยู่
มันไม่ยิง
หมายธรรมชาติที่สวน ได้ครับหนึ่งตัว
พี่ถ่ายคลิปไว้เหรอ
ครับถ่ายคลิป เดี๋ยวไปดู YouTube ได้เลยนะ
ไม่เห็นไหม เหมือนนะ
ลายปลา
เหมือนปลา